สวัสดีครับ วันนี้คุณน้องรับรถใหม่นะครับพี่โอเคเดี๋ยวผมเชิญคุณน้องนั่งตรงนู้นเลยนะครับโอเค
ใช่ค่ะไปจอง
คุณน้องรับเครื่องดื่มอะไรดีครับน้ำเปล่าน้ำหวานหรือว่ากาแฟครับ
น้ำเปล่าค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ น้ำเปล่าครับคุณน้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเท่งขอ คุยเรื่องเอกสารวันรับรถนิดนึงนะครับผม ก็เท่งเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารนะครับในการจดทะเบียนรถยนต์เนาะนะครับผมก็มีชื่อคุณน้องนะครับมีรุ่นรถให้มีเลขถังเลขเครื่องให้อันนี้นะครับก็เลขทะเบียนเนี่ยส่งจดทันทีเลยเนาะอันนี้
ค่ะ
ได้ครับโอเค เดี๋ยวรบกวนคุณน้องเซ็นตรงนี้ให้ผมนิดนึงครับ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดการซื้อขายรถยนต์เนาะนะครับผมก็มี รุ่นรถนะครับมีเลขเครื่องเลขถังให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเงินดาวน์ยอดจัดแล้วก็ของแถมของแต่งตามนี้เนาะคุณน้องนะครับผมโอเคถ้าตรงตามนี้ก็รบกวนคุณน้องเซ็นตรงนี้ให้ผมนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับผม ส่วนใบนี้จะเป็นในส่วนของหนังสือยืมป้ายแดงนะครับผมอันนี้ก็เลขทะเบียนตามนี้เลยเนาะคุณน้องเนาะนะครับผมที่คุยไว้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดก็รบกวนคุณน้องเซ็นตรงนี้ผมนิดนึงครับ ครับผม ส่วนใบนี้จะเป็นแบบฟอร์มการเช็ครถยนต์ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวคุณน้องกับผมเนี่ยไปตรวจรถยนต์ด้วยกันเนาะแล้วก็ถ้าตรงนี้ในส่วนของไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ติ๊กตามแบบฟอร์มได้เลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวให้คุณน้องเซ็นตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะ
โอเคครับผม ก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่คุณน้องได้รับนะครับก็คือสมุดการรับประกันและบำรุงรักษานะครับ เปิดมาหน้าแรกเนี่ยจะเจอนะครับผมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนาะนะครับผมถ้ามีเหตุด่วนเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถโทรได้เลยที่ 1267 นะครับ MG บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนการวารันตีตัวรถนะครับผมก็จะมีให้คุณน้องทั้งหมด 2 หน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของเลขตัวถังให้นะครับมีรุ่นรถบอกนะครับแล้วก็มีในส่วนของชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรคุณน้องอันนี้ถูกต้องเนาะนะครับผมถ้าถูกต้องเดี๋ยวผมรบกวนคุณน้องเซ็นตรงนี้ให้ผมนิดนึงครับ
ค่ะ
โอเคใบนี้ก็เดี๋ยวผมจะฉีกเก็บไว้ให้ MG Thailand นะครับแล้วก็ใบนี้จะเป็นสำเนาให้คุณน้องติดสมุดไว้นะครับผม ครับ แล้วเปิดต่อมาเนี่ยจะเจอในส่วนของสารบัญนะครับถ้าอยากรู้ตรงไหนอะไรตรงไหนก็ดูที่สารบัญได้เลยนะครับ อันนี้ก็คุณน้องสามารถไปศึกษาเพิ่มได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตารางการบำรุงรักษานะครับของรถยนต์ MG นะครับผมถ้าเป็นตัว I เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการรักษาแล้วนะครับผมการบำรุงรักษาถ้าเป็นตัว R เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนนะครับโอเค เปิดต่อมาก็จะเจอในส่วนของการบันทึกนะครับการบำรุงรักษาเนาะนะครับก็จะมีในส่วนของระยะเวลาแล้วก็กิโลเมตรบอกให้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะดูตามนี้เลยนะครับถ้า6เดือนหรือ 10,000 กิโลก่อนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของฝ่ายสัมพันธ์ของลูกค้านะครับโทรไปหาคุณน้องอีกทีหนึ่งเนาะนะครับอันนี้ดูตามตารางได้เลยว่าเช็คระยะตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าในส่วนของกรณีที่คุณน้องเปลี่ยนที่อยู่นะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนที่อยู่นะครับคุณน้องก็สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะครับพอกรอกเสร็จเนี่ยก็สามารถส่งมาที่บริษัท MG Sales Thailand ประเทศไทยจำกัดได้เลยเนาะอันนี้นะครับผม อันนี้ก็สมุด การรับประกันตัวรถเนาะเรียบร้อยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับอันนี้คุณน้องอยากรู้อยากศึกษาอะไรก็สามารถเปิดดูที่หน้าสารบัญได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้คู่มือการใช้รถเบื้องต้นนะครับขอโทษทีครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้คุณน้องก็สามารถเปิดดูศึกษาอ่านได้เลยเนาะนะครับผมมีในส่วนของหน้าสารบัญให้อยู่แล้วนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมุดป้ายแดงของคุณน้องนะครับผมป้ายทะเบียนก็ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ตอน6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นหลังจากนี้ไปก็คือหลังจาก6 โมงเย็นไปก็คือในส่วนของคุณน้องจะไปไหนอะไรยังไงก็จะมีในส่วนของตารางรายงานให้ สามารถเขียนได้เลยนะครับ โอเคป้ายแดงอันนี้ถูกต้องเนาะนะครับโอเค ส่วนกุญแจรถนะครับจะมีให้ทั้งหมด2ดอกนะครับดอกแรกให้คุณน้องใช้ติดตัวไว้นะครับดอกที่2เนี่ยจะเป็นกุญแจสำรองนะครับก็จะมีให้อยู่ในซองสีน้ำตาลนี้นะครับผม นะครับมีให้เหมือนกันเนาะนะครับผมมีให้ดอกที่2นะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับคุณน้องนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเชิญคุณน้องไปที่ตัวรถเนาะนะครับผมไปดูในส่วนของระบบไฟกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเชิญคุณน้องด้านนี้ครับมาเช็คไฟด้านหน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับผมไฟ LED ติดเนาะนะครับไฟเลี้ยวติดแล้วก็ Daytime Running Light ติดนะครับโอเค แล้วก็มาในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างที่กระจกอันนี้ก็ติดให้เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายติดนะครับพี่นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่3ติดให้นะครับ ไฟท้ายด้านซ้ายก็ติดให้เหมือนกันนะครับผม ส่วนไฟเลี้ยวด้านข้างนี้ก็ติดให้เหมือนกันนะครับผม ไฟหน้าด้านนี้ก็ติดเหมือนกันเนาะติดทั้งไฟเลี้ยวไฟ Daytime Running Light เลยนะครับผม นี่ก็เป็น MG5 นะครับคุณน้องนะครับสีตัวถังถูกต้องเนาะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรถ MG5 เนี่ยผ่านการตรวจสอบมาแล้ว3ขั้นตอนนะครับจาก1โรงงานนะครับผม2จากช่าง PDI และ3จากตัวผมเองเนาะที่ปรึกษาการขายของคุณน้องนะครับผมก็ในส่วนของรายการแถมนะครับชุดแต่งอันนี้คือติดให้ครบเรียบร้อยเนาะนะครับผมสเกิร์ตมีให้รอบคันนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับคุณน้องโอเคแล้วก็มาในส่วนของ ข้างๆก็จะมีในส่วนของกันสาดอันนี้ก็ติดให้นะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สเกิร์ตท้ายด้านหลังติดให้เรียบร้อยสปอยเลอร์มีให้เนาะถ้าเป็นตัวท็อปนะครับผม ส่วนกันสาดด้านนี้ก็ติดให้เรียบร้อยฟิล์มติดให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็สเกิร์ตรอบคันเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าก็สเกิร์ตติดให้รอบคันเหมือนกันเนาะเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมโอเค
ไฟ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะนะครับอธิบายขั้นตอนในส่วนของกุญแจนะครับผม กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจ keyless นะครับหรือกุญแจในส่วนของกุญแจนิรภัย immobilizer นะครับผมก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม มันจะมีปุ่มล็อกให้นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายให้แล้วก็ปุ่มปลดล็อกให้ ในกรณีที่กุญแจหมดเนี่ยแบตหมดเนาะแบตอ่อนอะไรเงี้ยไม่สามารถเปิดปลดล็อกรถได้นะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของที่ไขสำรองให้ด้วยนะครับซึ่งที่ไขสำรองเนี่ยก็จะมีรูตรงนี้นะครับคุณน้องเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วงัดตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็งัดออกมาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะไขได้แล้วก็เปิดประตูรถได้นะครับอันนี้ก็เสียบอยู่ในนี้ให้นะครับคุณน้องโอเค แล้วก็ปลดล็อกรถก็ปลดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือปลดที่ประตูก็ได้นะครับในรัศมีไม่เกิน 1.5 เมตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไล่จากฝั่งนี้ไปเลยนะครับก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอฟังก์ชันนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับผมก็สามารถปรับหน้าจอได้นะครับหรือว่า touch screen ได้เลยนะครับผมถ้าไม่ touch screen เนี่ยก็สามารถปรับตรงที่ตรงนี้เลยเป็น piano key นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่ม home นะครับเปิดปิดแอร์ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับหรืออุณหภูมิแอร์ก็ปรับได้ที่ตรงนี้นะครับผม ก็ในส่วนของต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ CVT นะครับเป็นระบบ 8 speed นะครับมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถกดขึ้นกดลงได้นะครับผมแล้วก็มีเบรกมือออโต้โฮให้ ออโต้โฮใช้งานนะครับในกรณีนี้นะครับต้องคาด belt ก่อนทุกครั้งก่อนที่ใช้งานเบรกมือออโต้โฮนะครับในกรณีออโต้โฮเนี่ยจะใช้ในกรณีที่รถติดหนักๆนะครับเข้ากรุงเทพอะไรหรือว่าเจอไฟแดงบ่อยๆนะครับคุณน้องสามารถเข้าเบรกใช้เบรกมือออโต้โฮได้โดยกรณีที่คุณน้องเข้าเกียร์ D ไว้นะครับผมคุณน้องกดใช้ออโต้โฮไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับถ้าใช้งาน พอใช้ปุ๊บคุณน้อง ถอดเท้าขึ้นจากเบรกออกนะครับซึ่งตัวเนี้ย เราเข้าเกียร์ D อยู่รถจะไม่ไหลนะครับก็รถเบรกอยู่กับที่เลยและในกรณีที่คุณน้องจะเร่งคันเร่งไปต่อนะครับผมคุณน้องก็สามารถเหยียบคันเร่งไปได้เลยโดยที่ตัวนี้ไม่ต้องเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์ P ไว้เลยนะครับคุณน้องใช่อันนี้ใช้งานได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บของสัมภาระนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะมีเก๊ะหน้ารถให้นะครับผม ส่วนหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์อันนี้ขนาด7นิ้วนะครับผมก็สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการควบคุมหน้าจอแสดงผลนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝั่งขวาจะเป็นการควบคุมหน้าจอ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมร MG5 จะเป็นรถสไตล์ยุโรปนะครับผมด้าน ที่ก้านปัดเนี่ยนะครับจะสลับกันกับรถทั่วไปเนาะไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งขวานะครับส่วนก้านล่างจะเป็นในส่วนของการควบคุม cruise control cruise control ใช้งานยังไงในกรณีขับออกต่างจังหวัดนะครับเหยียบคันเร่งที่อัตราเร่งอยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณน้องอยากให้มันล็อกที่อัตราเร่งตรงนี้นะครับคุณน้องสามารถดันเข้ามาดันเข้ามาได้ปุ๊บดันเข้ามาปุ๊บถ้าคุณน้องเหยียบที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคุณน้องกดเซตได้เลยนะครับกดเซตปุ๊บความเร็วก็จะล็อกที่100กิโลเมตรที่คุณน้องต้องการนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น push start ให้นะครับผมเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับด้านล่างก็เป็นที่ในส่วนของปรับกระจกด้านข้างนะครับปรับถ้าตัว L เนี่ยจะปรับกระจกด้านซ้ายตัว R เป็นด้านขวานะครับผมสามารถปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับหรือปลดล็อกนะครับที่ข้างประตูไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า4บานเลยนะครับคุณน้องสามารถควบคุมได้มีตัวล็อกกระจกให้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ ตัวรถ MG5 ตัวท็อปเนี่ยจะมีระบบ iSmart ให้นะครับ iSmart ก็คือเราสามารถผ่านการผ่านมือถือได้นะครับผ่านเสียงแล้วก็ผ่านหน้าจอทัชสกรีนได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ iSmart นะครับผมก็จะมีในส่วนของการโทรฟรีให้ด้วยโทรฟรีผ่านหน้าจอได้เลยนะครับผมมีซิมให้1ตัวนะครับอันนี้โทรฟรีได้เดือนละ50นาทีด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบ Navigator นะครับเป็นระบบนำทางให้คุณน้องด้วยนะครับผมเนาะถ้าอันนี้คุณน้องไม่มีสงสัยเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมพาคุณน้องไปที่เครื่องยนต์เนาะนะครับผมแล้วผมไปอธิบายเครื่องยนต์ให้นะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของซันรูฟให้ด้วยซันรูฟก็คือสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะมีม่านให้เราสามารถเลื่อนได้นะครับแล้วก็กระจกเปิดที่ตรงนี้นะครับมันก็จะดันให้เรานะครับเป็นไฟฟ้าเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟด้านขวาไฟด้านซ้ายอันนี้ไฟตัวรถเวลาในกรณีที่เปิดประตูไฟจะติดให้หรือปิดประตูไม่สนิทไฟก็จะขึ้นโชว์นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บแว่นตาให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของม่านบังแดดนะครับมีกระจกให้ด้วยเนาะอันนี้นะครับ โอเคอันนี้คุณน้องมีสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะนะครับผมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมเชิญคุณน้องไปรับรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเชิญคุณน้องมาที่สัมภาระท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของการปะยางฉุกเฉินให้นะครับ อันนี้ผมเตรียมให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ปั๊มลมนะครับผมก็มีเครื่องปั๊มลมให้นะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำยาปะยางฉุกเฉินให้1ตัวนะครับ น้ำยาปะยางฉุกเฉินนะครับเราก็สามารถใส่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมใส่ตรงนี้ปุ๊บเราจะลากนะครับผมสายของตัวปั๊มลมเนี่ยไปเสียบที่ช่องจุดบุหรี่ด้านหน้านะครับ พอเสียบปุ๊บเราก็จะใส่ตรงนี้มาเสียบที่ปะยางฉุกเฉินนะครับแล้วก็อันนี้เราสามารถเสียบที่ล้อยางได้เลยที่เราจะเติมเนาะในกรณีที่ล้อยางแบนหรือว่า ล้อยางรั่วอะไรครับอันนี้ก็จะช่วยให้อันนี้ก็จะสามารถใช้ได้1ครั้งนะครับในกรณีใช้แล้วทิ้งได้เลยนะครับผม พอใช้แล้วเนี่ยนะครับผมเราจะวิ่งได้ไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอันนี้วิ่งได้เลยเนาะนะครับความเร็วอยู่ที่นี้มีบอกให้นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมเชิญคุณน้องมาที่ ผู้โดยสารตอนท้ายนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะให้สาธิตให้คุณน้องดูเนาะนะครับผมในกรณีประตูท้ายเนี่ยจะมีที่ล็อกเด็กให้ด้วยนะครับที่ล็อกเด็กก็คือเหมือนกับว่าในกรณีบ้านเรามีเด็กมีอะไรเงี้ยครับคุณน้องเด็กอยู่ข้างในนะครับอันนี้ฝั่งขวาจะเป็นตัวปลดล็อกนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นตัวล็อกนะครับถ้าอยู่ข้างในนะครับเด็กไม่สามารถเปิดได้จะเปิดได้จากด้านนอกเดี๋ยวผมเจอคุณน้องนั่งด้านในครับ อันนี้เดี๋ยวผมล็อกเด็กให้เนาะนะครับคุณน้องล็อกเด็กปุ๊บแล้วผมปิดประตูแล้วให้คุณน้องลองเปิดนะครับ ได้ไหมครับไม่ได้นะครับโอเค แต่ว่าด้านนอกเปิดได้ปกติเนาะอันนี้ก็คือ ล็อกแล้วนะครับถ้าปลดล็อกก็เลื่อนมาทางขวานะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถพับได้ 100% นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะก่อนรับรถนะครับอันนี้ก็พับได้เลย ก็สามารถหยิบของจากสัมภาระท้ายได้โดยที่ไม่ต้องลงจากรถในกรณีฝนตกอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องลงมาให้เปียกเนาะนะครับผม อันนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมพาคุณน้องมาที่เครื่องยนต์ด้านหน้านะครับโอเค เดี๋ยวรบกวนคุณน้องยืนรอตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ในกรณีเปิดรถยนต์นะครับก็เปิดจากด้านหน้าได้เลยเนาะที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ง้างมานิดนึงนะครับจะเจอตัวดันมาทางขวานะครับดันปุ๊บตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็ยกขึ้น พอยกขึ้นมาเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของที่ตั้งนะครับที่ตั้งก็จะดูตามลูกศรได้เลยตั้งเป็นรูนี้นะครับโอเค นะครับ ก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเนาะนะครับผมแล้วก็แรงม้าอยู่ที่114แรงม้า150แรงบิดนิวตันเมตรนะครับก็จะมีในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ในกรณีเช็คก็ดึงได้เลยนะครับ ดึงปุ๊บนะครับแล้วก็จะเอาผ้าเช็ดนะครับในกรณีเช็คเนาะเอาผ้าเช็ดปุ๊บมันจะมีในส่วนของ ตัวบอกนะครับว่าน้ำมันเครื่องเราอยู่ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับพี่นะครับเราก็สามารถเช็คได้ตามขีดของไม้ได้เลยนะครับโอเค ปุ๊บ อันนี้ก็เก็บไว้อย่างเก่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำยาระบาย นะครับอันนี้ก็มีให้นะครับมีตัวแม็ก